สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ คราวที่แล้วบรรยายสังกัจจายชินบัญชรไปแล้ว เราได้มาพร้อมกันก็คือ นี่เลยครับ พระชัยวัฒน์ชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สวยๆ ผมยินดีแล้วเช่าหลักแสนเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่พระชัยวัฒน์ชินบัญชรนะครับ องค์นี้เนี่ยนะครับน่ารักดีเดิมๆดีนะครับ หน้าตาท่านปากจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นหลุมลงไปอย่างนี้ จมูกนะครับ จะเป็นโด่งๆขึ้นมาอ้วนๆนิดๆนะครับ ตรงปลายจมูกนะครับ แววตานะครับ นี่เห็นไหมเม็ดพระศกท่านนะครับ ด้านบนนะครับนี่ และนี้เนี่ยข้าวขาวพวกนี้ก็คือคับเบ้านะครับ พวกคับเบ้าต่างๆนะครับ แล้วจะมีเนื้อเกินด้วยนะครับ แล้วก็มีคับเบ้าด้วย แล้วก็จะมีพิมพ์ท่านขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ นี่ดูจมูก องค์เล็กมาก จิ๋ว องค์จิ๋วนะครับ ถ้าเทียบกับสังกัจจายนี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่สังกัจจายจะดูเล็กๆ แต่อ้วนๆกว่า แต่ว่าอันนี้ผอมๆ แต่ว่าสูงกว่านิดหน่อย สูงตรงปลายนี่แหละครับ ตรงปลายเกศท่านนะครับ และอย่างต่อไปนะครับ เนื้อท่านเนี่ยจะเป็นมะละมะละนะครับ ชุดชุดชินบัญชรนี่ชอบเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ผิวท่านจะเป็นมะละมะละเนี่ยในซอกเนี่ย เดี๋ยวผมซูมเข้าไปอีก เนี่ยจะมีคราบเบ้า ดินเบ้าไปฝัง สีออกขาวๆเทาๆนิดๆนะครับ สีออกขาวๆเทาๆนิดๆ ตรงเส้นสังกติท่านตั้งเป็นสันอย่างนี้เลย แล้วดูครับ เปลือกผิวจะเป็นมะละมะละสักๆ หรือว่าเป็นมะละมะละนิดนึงนะครับ นี่แล้วมีคราบเบ้าเห็นไหมสีขาวๆเทาๆเนี่ย ขาวอมเทาเนี่ยจะเป็นคราบเบ้า แล้วนิ้วมือก็มีนะครับ เนี่ยดูจากด้านบนเห็นไหมครับ ดูมิติความคมชัดนะครับ นี่เส้นสังกติดูความตั้งนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ่ายยากมากองค์เล็กนะครับ แล้วคราบเบ้าเนี่ยจะเป็นขาวอมเทาอย่างนี้นะครับ และอย่างต่อไปเนี่ย บอกได้เลยว่าอันนี้สำคัญก็คือบัวนะฮะ บัวท่านเนี่ยคือสำคัญยังไง เพราะว่าคือมือนิ้วมืออย่างเงี้ยคมชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วสิ่งที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยก็คือเห็นชัดๆเลยนะ บัวเห็นไหม แล้วซีกบัวพวกเนี้ยสำคัญต้องจำทรงพิมพ์ให้แม่นๆดูครับ ดูละเอียดซีกบัว ถ้าของเก๊ถอดมาจะไม่ไม่เหมือนนะครับ พวกบัวนะครับ แต่อย่างอื่นก็ไม่เหมือนอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบางทีบัวเป็นสิ่งใหญ่ๆที่เราเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยเส้นเนี่ยดูมิติครับ นี่ดูมิติบัวเห็นไหม ถ้ามองอยู่ด้านบนท่านจะเห็นมิติอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมิติบัวจะเป็นคมชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วดีครับเบ้าเต็มเลยนะครับ พระชัยชอบเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ พระชัยวัดชอบเป็นอย่างนี้จริงๆ นี่นะ ด้านข้างเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมมีคราบเบ้าเต็มฝังเข้าไปเลย นี่แล้วด้านหลัง นะครับ จะมีต่อโค้ดนี่ครับ อันนี้โค้ดเต็มเลย โค้ดนะครับ แล้วผนังโค้ดดูดีๆ เวลาต่อบางทีบางทีแต่ผนังไหนยุบลงไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต่อไปผนังจะคมชัดเจน แล้วตัวโค้ดเนี่ยเส้นเสี้ยนข้างในโค้ดจะคมมาก เห็นไหมเส้นเสี้ยนข้างในโค้ดจะคมมาก นะครับ อันนี้มีรอยตะไบเก็บนี่คือธรรมชาติงานช่างนะตอนนั้นนะครับ นี่เม็ดพระศกต่างๆนะครับ ครับเบ้าเดิมๆนะครับ ดูครับ แล้วผิวจะเป็นมะละมะละ นี่ แล้วเวลาตะไบเนี่ยบางทีจะมีผิวที่มันแบบ ไอ้นี่ขึ้นมาแดงๆขึ้นมานะครับ นี่ ดูครับเบ้ารู้แขนนะครับ วงแขนร่องเป็นรูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะ อันนี้สำคัญเหมือนกันก็คือ พวกผิวเนี่ยผมเน้นหลายอย่างแบบว่าบ่อยมากก็คือผิวนะครับ แล้วก็คับเบ้าพวกนี้สำคัญ นะครับ ไม่ต่างจากทรงพิมพ์เลย พวกนี้คือหนึ่งรายละเอียดธรรมชาติ คือพระหล่อต้องจำหลายอย่างมากๆนะครับ ดูต้องจำธรรมชาติโดยรวมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ธรรมชาติของพระทั้งพิมพ์ทั้งอะไรนะครับ แล้วก็ด้านก้นนะครับ มีการตะไบเก็บ แล้วก็จะมีหลุมเนี้ยก็คือการเวลาต่อช่อแล้วตะไบเป็นหลุมรูนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วดูจำเบอร์ตะไบแม่นๆเล็กๆนะครับ ทีๆ นะครับ ตะไบอย่างนี้เลย แล้วก็อย่างนี้เก็บงานสวย เก็บงานละเอียดนะครับ เบอร์ตะไบถ้าสังเกตดีๆจะเบอร์ตะไบเดียวกับด้านหลังเลย ขนาดของร่องตะไบเนี่ยจะใบตะไบแบบเดียวด้านหลังเลยนะครับ ขนาดเดียวกันเลย นะครับ เนี่ยเนื้อท่านจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่สวยดีตรงนี้น่ารักดีครับ เดิมๆดี ก็ท่านใดมียินดีรับเช่าหลักแสนนะครับ ก็ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ แอท ไซ เค แล้วก็เลยเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย หรือเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามตึกลิฟต์ตัวกลางนะครับ ท่านใดมีพระได้หลักร้อยเนี่ยหลักล้านนะครับ ผมยินดีรับเช่ารับจำนำนะครับ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ คัง ปากน้ำด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ